เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน ตั้งใจ นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวรู้สึกสบาย ต้องสบาย แล้วก็ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียว อย่าใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรนะจ๊ะ ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียว ทำใจใสๆใจสบายๆหาจุดสบายให้เจอนะจ๊ะ สบายตั้งแต่ปิดเปลือกตา ผ่อนคลายร่างกาย ปรับใจ ให้สบายสบาย หาจุดสบายตรงนี้ให้เจอก่อน อย่ามองข้ามไปนะลูกนะ จุดสบายคือจุดที่เรานั่งแล้วเราไม่อยากเลิก อยากอยู่กับอารมณ์นี้ไปนานๆ โดยไม่อิ่มไม่เบื่อ สบายตรงไหนเอาตรงนั้นไปก่อน เพราะเรารู้ว่าจุดสุดท้ายจะต้องมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพราะฉะนั้นสบายตรงไหนเอาตรงนั้นไปก่อน ถ้าเราหาจุดสบายเจอ มันจะทำให้เรามีอารมณ์ อยากนั่ง ไปนานๆ อยากให้ใจเราอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่อยากจะไปคิดเรื่องอะไรเลย อยากจะอยู่กับตัวเอง เพราะนั้นสบายตรงไหนก็เอาตรงนั้นก่อน อาจจะ อยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของเรา เช่นข้างหน้าเรา หรือภายในตัวของเรา ตามฐานต่างๆที่เราคุ้นเคย สบายตรงไหนเอาตรงนั้นไปก่อนนะลูกนะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะจ๊ะ เพื่อให้ใจของเราพร้อม พร้อมที่จะนึกถึง ดวงใสๆหรือองค์พระใสๆที่กลางกาย ถ้าเรายังไม่พร้อมเราเป็นนึกแล้วมันจะตึง มันจะเกร็ง มันจะเบื่อ จะนั่งได้ไม่นานเท่าไหร่ แต่ถ้าเรามีความพร้อม เพราะเราได้อารมณ์สบาย มันก็อยากจะนึกถึง ดวงหรือองค์พระ อยู่ที่กลางกาย มันมีอารมณ์อยากจะนึก เพราะฉะนั้นอย่าฟังผ่านอย่ามองข้ามไปนะลุงนะ ที่เราเสียเวลากันมานานๆเพราะเราหาตรงนี้ก็ไม่เจอนะ ใจยังไม่พร้อมเลยจะน้อมไว้ตรงกลางนึกภาพเลยเนี่ย มันจะตึง จนกระทั่งเล่งจนคุ้นลุ้นจนเคยนั่นแหละ ดูความพร้อมของเราก่อน ถ้าเราได้อารมณ์สบายจริงๆแล้วก็ ความพร้อมก็จะเกิดขึ้น จะนึกน้อมอะไรมันก็ง่าย ฉันทะมันก็จะเกิดขึ้น สติสบาย ก็จะเกิดขึ้น อย่างง่ายๆและอย่างสม่ำเสมอเอง อารมณ์สบายคือทางสายกลางนั่นเอง ที่ไม่ใช่สายตึงหรือสายหย่อน สายตึง คือมีสติเพ่งเกินไปเนี่ย สายหย่อนก็คือ สบายเกินไปจนปล่อยหลับหรือฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น ถ้าสบายจริงๆเนี่ย ใจมันจะนิ่งๆนุ่มๆและอยู่กับเราได้นานๆอีกทั้งเราพึงพอใจแล้วก็ชอบอารมณ์นี้แล้ว พอเราได้อารมณ์นี้แล้วอารมณ์ก็ง่ายหมดแล้ว พอใจสบาย บุญเก่าก็จะได้ช่อง ส่งผลเข้ามาภายในตัวเราได้ แสงสว่างก็จะได้ช่องเข้ามาภายใน ความสุขก็จะได้ช่องเข้ามา ความบริสุทธิ์ก็จะได้ช่องเข้ามาให้ ธรรมะก็ได้ช่องเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นดวงใสๆกายภายใน หรือองค์พระ จะได้ช่องเข้ามาตอนที่เราสบาย เพราะฉะนั้นต้องหมั่นฝึกตรงนี้ให้คุ้น เคยและจนชิน จนเรายอมรับว่านี่คืออารมณ์สบายที่เหมาะสำหรับเรา และหลังจากนั้นก็ฝึกซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆ มันสังเกตว่าทำอย่างไรเราถึงจะได้อารมณ์นี้ เราเผลอไปทำอย่างไรอารมณ์นี้ถึงหลุด จากใจของเรา สังเกตแล้วเราก็ปรับปรุงแก้ไข พร้อมจะเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ set zero ใหม่เริ่มต้นใหม่ อย่างง่ายๆณจุดสบาย ไม่ว่าจะนอกตัว ในตัวหรือกลางตัว อีกทั้ง ทุกวันทุกคืน จะต้องหมั่นถามตัวเองอยู่เสมอว่า ตอนนี้ ใจเราอยู่ที่ไหน ไกลตัว ใกล้ตัว หรือกลางตัว เมื่อเราตอบได้ว่าใจเราอยู่ตรงไหนแล้วก็ปรับให้เข้าสู่สภาวะ อารมณ์สบายดังกล่าว เดี๋ยวใจก็จะกลับเข้ามาสู่ จุดที่ตั้งดั้งเดิม ที่ถูกหลักวิชา ที่จะทำให้ทุกสิ่งดังกล่าวได้ช่องเข้ามา ตั้งแต่ความสุขความบริสุทธิ์ ความสว่าง ดวงใสกายใสองค์พระใส จะได้ช่องเข้ามาในตอนนี้ แล้วโลกจะมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ อิ่มอกอิ่มใจเบิกบานใจ สร้างบารมีก็จะสร้างบารมีอย่างมีความสุข แล้วก็สนุกต่อการสร้างบารมี ไม่ว่าเราจะมีภารกิจหยาบที่เราได้รับมอบหมาย ภารกิจอะไรก็ตามเนี่ย เราจะมีอารมณ์ มีดวงปัญญา มีวิธีการที่อยากจะทำสิ่งนั้นให้บรรลุเป้าหมายเนี่ยอย่างมีความสุขทุกๆภารกิจ ภารกิจกับจิตใจมันจะไปด้วยกันนะอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เหมือนเราหายใจเข้าออกโดยที่เราไม่ต้องนึกถึง ได้อย่างง่ายๆสบายๆวันเวลาก็ได้กลืนกินความแข็งแรงร่างกายลูกๆไปหมดทุกคน รวมทั้งหลวงพ่อด้วยเนี่ย เพราะนั้นวันเวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ย จะต้องหาจุดสบายนี้ให้เจอเพื่อนำเข้าไปสู่ ธรรมะภายใน ทุกๆภารกิจโลกก็จะทำอย่างมีความสุขและสนุกสนานบุญบันเทิง ประกอบไปด้วยสติปัญญา มีความสุขสดชื่นตลอดปิติและก็ภาคภูมิใจ ในทุกสิ่งที่เราได้ทำ โดยเฉพาะภารกิจณปัจจุบันนี้เนี่ย พุทธศาสนาวิชาธรรมกายเนี่ย กำลังถูกหมู่มาร มุ่งทำลายอยู่ ปราการด่านสำคัญที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเนี่ย เราจะต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกัน อย่างถูกหลักวิชาดังกล่าว แล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกัน ที่จะมุ่งมั่น ต่อสู้ เอาชัยชนะให้ได้ เรามาเกิดสร้างบารมีกันแต่ละภพแต่ละชาติแต่ละครั้งเนี่ย มาเพื่อชนะอย่างเดียว เพราะฉะนั้น ลูกจะได้ไปหวั่นไหวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องปกติ ที่พระกับมารสู้กันอยู่ พระก็ทำเรื่องของพระ มารก็ทำเรื่องของมาร พระชวนคนทำความดี มารก็ขัดขวางคนทำความดี เป็นเรื่องปกติธรรมดา ซึ่งเราจะไปหวั่นไหวกับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ จะต้องต่อสู้อย่างถูกหลักวิชา อยู่บนพื้นฐานของอารมณ์สบาย ดังที่ได้กล่าวมาแล้วตั้งแต่เบื้องต้น ถ้าใจโลก หยุดนิ่งแน่นอยู่ภายใน ยังมี ปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ จะปฏิบัติภารกิจอะไรเนี่ยมันก็ทำอย่างที่ไร้กังวล ทำด้วยอารมณ์บันเทิง จะสู้รบปรบมือมารได้มันต้องสู้ด้วยอารมณ์บันเทิง สิ่งที่ลูกได้ ทำอยู่แล้วที่จะทำต่อไปนี่ โดยอยู่พื้นฐานของอารมณ์สบายดังกล่าว กระทั่งอารมณ์สบายนั้นนำไปสู่การเข้าถึงพระธรรมกายในตัว มีใจตั้งมั่นอยู่ภายใน ภายนอกเราจะเคลื่อนไหวอะไรก็ตาม แต่ภายในเราหยุดนิ่ง นิ่งเข้าไปเรื่อยๆ ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งนิ่งไม่หยุด เวลาพระนิพพานพระเดชหลวงปู่มหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน ท่านส่งบุญส่งวิชามาให้เรา เราก็จะรับได้ง่าย และความเป็นจริงนั้นท่านก็ส่งมาตลอดอย่างต่อเนื่องทุกอนุวินาที โดยที่เราไม่รู้เลย เหลือแต่ฐานที่จะรองรับวิชาของท่านที่ท่านส่งมา บุญที่ท่านให้มา เท่านั้นแหละ ถ้าเราทำฐานรองรับได้ โดยวิธีการดังกล่าวนั้นแหละ จะมีแต่ชัยชนะอย่างเดียว เสมอก็ไม่มี คำว่าหยุดก็เป็นตัวสำเร็จนี่ เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งนัก ทุกอย่างจะสำเร็จด้วยหยุดกับนิ่งนี่แหละ เพราะฉะนั้นธรรมะที่ท่านสอดลงมาก็ดี ผังชัยชนะก็ดี บุญบารมีก็ดีมันจะเข้ามาง่าย แต่ถ้าหากเรามีวิตกกังวลเจือปนอยู่ ผังเราจะไม่สมบูรณ์ พอมีผังของพญามารปนเป็นอยู่ วิชาเขาปนเป็นอยู่ เพราะนั้นภารกิจเราแทนที่จะบรรลุเป้าหมายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะลดลงไป ภารกิจหยุดนิ่งนี่ควบคู่กับภารกิจหยาบ จึงเป็นสิ่งจะต้องทำควบคู่กันไป ในภาวะที่จะต้องสู้ศึกในทุกๆด้านนี้ ต้องสู้ด้วยอารมณ์บันเทิง คือใจเป็นสุข หยุดนิ่งอยู่ภายใน ถ้าหากลูกทำได้วันนี้เนี่ย เราจะปรึกษาหารือกันเรื่องอะไรก็ประสบความสำเร็จกันทั้งนั้นแหละ สำเร็จทุกเรื่อง เพราะเราอยู่ในสายตา ของพระผู้ปราบมารอยู่ ของพระนิพพานอยู่ ของฝ่ายบุญภาคปราบรู้ล้นอยู่ นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะปฏิบัติภารกิจอะไรก็ตามเนี่ย ให้ ฝึกหยุดฝึกนิ่งอย่างถูกหลักวิชานะลูกนะ หาอารมณ์สบายให้เจอ ให้ใจหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ ใสๆ ใจจะได้ อยู่ภายในตัว อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน การทำงานก็จะได้เป็นหนึ่งเดียวกันนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ